ผู้ที่ตัดสินตัวเองจากภายใน มักจะชอบตัดสินผู้อื่นจากภายนอก มักจะชอบวิพากษ์วิจารณ์ให้ค่ากับคนอื่นในเชิงลบภายนอก เมื่อใดที่เราเห็นว่าคนอื่นมีข้อเสียที่ควรปรับปรุง นั่นแสดงว่าเราเห็นสิ่งนั้นจากภายในของตัวเอง เราไม่สามารถที่จะจัดการสิ่งนั้นภายในตัวเราเองได้ เราจึงจัดการกับสิ่งแวดล้อมภายนอกผู้คนภายนอกแทน คนที่เป็นนักตัดสินผู้อื่น ในขณะนั้นเขาก็กำลังตัดสินตัวของเขาเองด้วย เราเห็นเงาสะท้อนของตัวเราในคนอื่น เราเห็นลักษณะพฤติกรรมนิสัยบางอย่างของตัวเราเองในตัวของคนอื่น โลกภายนอกนั้นสะท้อนโลกภายในของตัวเราเอง คุณลูอิสเฮ ผู้นำทางจิตวิญญาณที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งระดับโลก ฉันชื่นชมในแนวคิดของเธอเป็นอย่างมาก เธอยังได้กล่าวถึงเรื่องการวิจารณ์เอาไว้ว่า เมื่อตอนเราเป็นเด็ก เราเชื่อว่าตัวเราเองนั้นเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ จากคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้ใหญ่ และเราก็เชื่อว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทั้งๆที่พวกผู้ใหญ่นั้นมักจะพูดถ้อยคำเหล่านั้นเมื่อพวกเขาอยู่ในวันที่รู้สึกย่ำแย่อยู่ในวันที่รู้สึกไม่ดี จึงพูดวิพากษ์วิจารณ์เราออกมาแบบนั้น เธอกล่าวมาในลักษณะนี้ นั่นหมายความว่าเราเรียนรู้การวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินคนอื่นมาตั้งแต่เด็ก ผู้ใหญ่ผู้คนรอบข้างคนที่เลี้ยงดูเรามา หรือแม้กระทั่งโรงเรียนก็สอนให้เรากลายเป็นคนตัดสินคนอื่นก็สอนให้เราวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น เราจึงเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว เราทำข้อสอบในโรงเรียน มีการกากบาทกขคง เมื่อเรากากบาทไม่ถูกเราก็ถูกตัดสินทันทีว่าเราผิด เมื่อมีการตัดสินเช่นนั้นบ่อยๆ จิตใต้สำนึกของเรา จิตใจในส่วนลึกของเราก็จึงชอบตัดสินผิดถูกอยู่เสมอแม้แต่ในชีวิตประจำวัน การตัดสินถูกผิดในตนเอง และการตัดสินถูกผิดในคนอื่น โดยส่วนตัวแล้วฉันเชื่อว่าการวิพากษ์วิจารณ์นั้นไม่เคยเป็นประโยชน์กับผู้ใด แต่การให้คำแนะนำด้วยจิตที่เมตตาปรารถนาดี โดยปราศจากอารมณ์และความรู้สึกในเชิงลบ นั่นต่างหากที่จะช่วยให้ผู้คนเกิดการเปลี่ยนแปลงและเกิดการเติบโตทางจิตวิญญาณในชีวิตของพวกเขาค่ะ